เป็นเวลานานเหลือเกินกับการรอ Nahida มา ผมได้เก็บ Apple Gem มาแล้วทุกคน แต่ไม่รู้ว่าหลุด rate หรือเปล่านะ ปึ๊บ ทอง ทองเออม่วงแฮะ อ่ะฮะ ในม่วงอะ ดาบมา ก็ดาบ แล้วก็ออฟ แล้วก็ดีเบตครับ อืม Sacrificial โอเค โอ้อาวุธล้วนเหรอ ไม่เอานะเพื่อน ไม่เอานะอาวุธล้วนเหรอ อ๋อ Bennett โอเค โอเค ได้ซี Bennett มาเพิ่มฮะ เอาล่ะ ปึ๊บ ยืนยัน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ชึบ ดีเบตครับ Harbinger of Dawn Emerald of Nahida เรียบร้อย กี่ตัวเอ่ย ตัวเดียวใช่ไหม โอ้ ผมไม่น่าออกสองตัวหรอกประเด็น ผมไม่มีทางออกสองตัวฮะ ฮะ อ๋อ เฟวเนียสโถโฟเนียส โอเค เอาล่ะ เรา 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 เรายังเหลืออีกสองพันเพชรเนาะ เราไปแวะไปสุ่มอะไรดี อ่า น้องโยไม่เอาละกัน ผมแวะไปสุ่มอันนี้ละกันนะ ม่วงแฮะ โอเค ออกอะไรเนี่ย ฟอร์มเนียสแลนซ์ โอ้โห หอกฟอร์มเนียส เฮ้ย Sacrificial Great Sword โอเค อ่า นี้ยัง อันนี้พอไปแลกได้อยู่ พอไปแลกได้อยู่ฮะ มา อีกสามโลอ่ะ ผมให้น้องโยแล้วกัน อ่าฮะ ซูสติล เกลือ อ่ะ ทุกคนฮะ เห็น เห็นมาขนาดนี้แล้วแบบ เห็นมา เฮ้ย อีนี่แม่งโชคดีจังวะ แม่งยี่สิบโลออก Nahida เลย ผมจะให้ดูนะ อันนี้คือตู้ Nahida นะทุกคน ผมจะให้ดู ดูให้ดูอะไรบางอย่างนะฮะ อ่ะ อันนี้คืออันเก่านี่ไม่ได้ดำนะ ห้า สิบ สิบ
ห้า ยี่สิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า ห้าสิบ ห้าห้า หกสิบ เจ็ดห้า เอ้ยหกห้า เอ่อไม่ใช่หกสิบ ไม่หกสิบ หกสิบ
อ่ะ หกสิบโลฮะ อันนี้หกสิบโล แล้วผมรุนเลทสีฉี่มาแล้ว สีฉี่ก็นับไปอีก ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบห้า เอ้ย ยี่สิบ อืมฮึ ก็ดูดูไปทุกคน คือหลุด เอาง่าย เอาง่ายๆ คือ เอาง่ายๆ คือผมหลุดเลทฉี่ๆมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะโชคดีขนาดนั้นเนาะ โอเค ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ